นมัสเต กลิ่นหอมมากเลยว่ะ หอมแบบหอมมากๆอ่ะ นี่คือเราเข้ามาที่จอดรถนะ นมัสเตมาขนาดนี้แล้วไม่ต้องคิดถึงเลยว่าเราจะพาไปกินอะไร วันนี้จะพาไปกินอาหารอินเดีย ที่นี่เขาเรียกว่า Harris Park มันเป็น suburb หนึ่งที่ คนอินเดียอยู่เยอะ ย้อนกลับไปปี 2021 เขาได้เสนอเข้าไปที่ council ของที่ซิดนีย์อ่ะ ให้เป็นตั้งเป็นชื่อถนนเลยเหมือนไทยทาวน์เดะเลยนะคาดว่าน่าจะเป็นปีเดียวกัน ชื่อถนนเนี้ยเรียกว่า Little India แค่ชื่อก็เด็ดแล้ว และใครที่ชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรหาของที่เป็นของที่อินเดียไม่ได้มาที่เนี่ยมีหมด เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่า 3 ถนนเนี้ยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่ที่แน่ๆยืนอยู่ตรงเนี้ยกลิ่นหอมมากเลยไม่รู้มาจากบ้านหรือมาจากร้าน มาถึงตรงนี้เลยนะ บอกเลยแม่ง เหมือนหลุดมาอินเดียเลยอ่ะ คือผู้คนเนี่ยกลายเป็นอินเดียหมดเลยเหมือนอารมณ์เราเดินอยู่ไทยทาวน์เลย แล้วก็เจอคนไทยเยอะๆ อันนี้เจออินเดียทั้งนั้นเลย เป็นอะไรที่ Amazing มาก อินเดียทั้งนั้นเลยจริงๆ แล้วกลิ่นหอมมากอ่ะ คือกลิ่นอาหารน่ะ คือดีมากอ่ะ แล้วการที่มาที่เนี่ย แค่นั่งรถไฟมาจากในเมืองอ่ะ นั่งรถไฟสายสีส้มมั้งที่จะมา น่าจะเป็นสายสีส้ม ดูที่จะมาเพนริดแล้วตรง station เนี้ย Harris Park เนี่ย จะอยู่ก่อนถึง Parramatta station หนึ่ง station ไม่ไกลมาได้ คนต่อคิวเฉย ข้างในทำสดมากอ่ะ เขาทำสดๆเลยเป็นร้านขนมอินเดียที่มันเป็นเส้นๆน่ะคล้ายๆปาท่องโก๋กรอบๆอ่ะ ไม่รู้รสชาติจะออกมาเป็นยังไง เจ๋งมากอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
คนต่อคิวเยอะมาก
เดี๋ยวเขาพาเข้าไปสั่งมา
จริงเหรอ เขาทำสดเลยนะ
แล้วเขาทำสด
แต่ที่ต่อคิววิ่งเหรอคนรอเพียบเลย
อันเนี้ยคือเขาจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งข้างในนะเนี้ยที่ถือใบขาวๆเนี่ยคือเขารอคิวกัน
อ่า เห็นมีพานิพุริด้วยนะ
เออ
รสชาติมันต่างกันเฮ้ยลอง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  ตื่นเต้น เคยเห็นนั้นที่อยู่ในของที่เขาขายในพวกร้านขายของชำอ่ะ แล้วมันจะเหนียวๆอุ้ย อย่างสวยอ่ะ สีสวยมาก Nice.
เอ้ย เงางามน่ากินมากเลย
สีสวยมากมันดูน่ากินมาก อันนี้เขาเรียกว่าเจลบี
Yes.
เป็นการกินครั้งแรกเลย อยากรู้เลยว่า อร่อยไหม เฮ้ยกำลังขึ้นมาร้อนๆเลย เห็นจากเตาป่ะ จากเตาวันนี้เขาใช้ machine แล้วนะ เขาไม่ใช่ใช้มือคนแล้วนะ คือคนเยอะมากคงไม่ไหวเขาใช้ machine รุ่นๆมา แล้วก็จุ่มของหวานเลย กำลังนึกอยู่มันเหมือนขนมอะไรของเราสักอย่างหนึ่งวะ บอกเลย
อืม
ว่าลูกชอบมาก นี่ อันนี้อันนี้อันนี้นี่
What?
กินครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวจะลูกชายกิน ใช่ไหม ทำไมมันกรอบกว่าที่อยู่ที่ร้านอ่ะ ของใหม่ ของทำสดใหม่ อร่อยเสมอ เมนูแรก แม่งได้วะ
มันเหมือนโรตีกรอบเลย
อืม ใช่ อันในน้ำเชื่อมเนี่ยที่เขาใส่อ่ะ มันมีกลิ่นอะไรหอมๆอยู่
คือถ้าคนชอบกินหวานนะ จะถูกใจมากเลย
อืม สายหวานเลยเนี่ย
เหมือนอารมณ์เหมือนกินพวกขนมฝอยทอง ทองหยิบทองหยอดแต่เป็นแบบกรอบอะ เพราะว่ามันจะชุ่มด้วยน้ำเชื่อมมาก
อารมณ์จะคล้ายกับคองแคงกึ่มกึ่มกับคองแคงแต่น้ำเขาอะ น้ำไม่เหนียว อันเนี้ย จาระบีอะ มันไม่ใช่เคลือบ แต่มันเป็นการที่พอทอดเสร็จอะแล้วมันดูดเข้าไปเนี่ยมันอยู่ทุกอนูเลยจริงๆสุดยอด
เป็นโซก
หาร้านต่อไป ร้านนี้ไว้ใจได้ อร่อยจริง
แล้วก็
อืม อืม แล้วมันถึงอาหารอินเดียนะ บอกเลยว่า top 10 ของอาหารอินเดียนะ จะอยู่ที่เนี่ย อยู่ที่ Little India อยู่ไปสัก9แล้ว อีกหนึ่งอยู่พารามาตาซึ่งเป็น suburb ถัดไป แล้วมันมี 2 ร้านเลยนะ ตัดมาเป็น top 2 นะ ร้านแรกจะเป็นของชื่อว่าแชททา เป็นอันดับหนึ่งนะ และอันดับสองเนี่ยเป็นโดซ่า โดซ่าอะไรวะ โดซ่าฮัท โดซ่าฮัท ซึ่งเราจะพาไปกิน เราคงกินได้แค่อันเดียว แต่ที่เลือกอันหนึ่ง เราเลือกอันดับรอง เพราะอันดับแรกอ่ะ มันเป็น vegetarian ล้วน มันเป็นผักล้วน คือไม่กล้า คือยังไม่กล้าถึงขนาดนั้น เราก็เลยเลือก โดซ่าฮัท โดซ่าฮัทอาจจะมีเมนูเนื้อด้วย แล้วมีเมนูข้าวหมก แล้วเมนูแพะอ่านดูในรีวิวเขาบอกว่า ไอ้แพะหรือแกะเนี่ยมันจะเป็นของที่มีกลิ่นใช่ไหมแต่ว่าร้านเนี้ย ทำได้ดีมากถึงขั้นไม่มีกลิ่น ไปดูกันไปดูกันเราเลือกกินร้านนี้ คนเยอะเหมือนกัน ไหนวะ
อยู่ฝั่งนี้หลบฝั่งนี้
เออนั่นไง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  เปิดหรือเปล่าหรอก เปิดหรือเปล่าหรอก
เปิด
หรือว่ารถคันนี้เป็นของเรา
ชาฟรีด้วย คือ
Try ฟรีไหม
ไอ้ขนมเจลบีที่เราซื้อมาเนี่ย
เฮ้ยอันนี้เมื่อกี้เลย
อันนี้คือเจลบีเหมือนเป็นแบบขนมยอดฮิตเลยอะ
เหมือนปลาท่องโกจิ้มนม
ที่นี่คือขายหลายร้านมากที่เป็นไลฟ์เจลบีที่คือทำสดอะ
อ่ะที่จอดรถมีตรงนี้เอ้ยระวังรถลูก แล้ววิธีที่จะสังเกตนะว่าร้านไหน อร่อย original หรือไม่ original นะ ให้ดูที่ว่าร้านนั้นนะ คนในประเทศนั้นนะเข้าไปกินเยอะขนาดไหนเหมือนอารมณ์ที่เราไปไทยทาวน์อ่ะร้านชาติไทยอ่ะคนกินเยอะเอ้ยชาติไทยไม่อร่อยแน่นะ เข้าไปร้านไหนคนไทยเยอะก็แสดงว่าร้านนั้นมีสิทธิ์อร่อยเยอะใช่ไหมร้านนี้ก็เช่นกันเห็นแต่คนอินเดียเดินเข้าไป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  เปิดดูคนนี้ คนอินเดียเพียบเลยอ่ะ Yep. No curry, no rice.
Not all of them? Every curry? No curry at all? What do you have left? Biryani?
คนเยอะจริง แล้วก็เมนูบางอย่างอ่ะหมดไปแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่า เมนูเคอรี่ไม่มีแล้ว กับเมนู rice ไม่มีแล้วแต่ rice น่าจะเป็นข้าวเปล่ามั้งข้าวอะไรนะ เขาเรียกว่าข้าวอะไรนะ
ข้าวหมก
ข้าวหมกยังมีอยู่ใช่ไหม
ใช่
อืมโอเค เขายังกินใช้มือกันอยู่เลย original อยู่เลยอ่ะ อยากลองแล้วอ่ะขอเมนูเลยดีกว่า อยากจะบอกว่า ในเมนู <laughs> ไม่มีรูปเลย ไม่มีรูปเลยจริงๆยังไงถ้าใครจะมาเนี่ย research มาก่อนหามาก่อนแต่ว่าพนักงานบริการดีถามเขาได้แล้วเขาแนะนำหมดทุกอย่างเลยว่าไหนอันไหนโอเคไม่โอเค แล้วครั้งแรกที่บอกว่าเราจะลองกินแกะนะเขาบอกว่าที่ดังที่สุดมันเป็น chicken เราก็เลยเอาโอเคลอง thank you เราก็เลยไม่เอาแกะมาเรากินเป็นไก่แทนเป็น chicken แทน
สวยมากเลยป้า
สวยจริง สวยจริงเขาทำสีสวยมากเลยอ่ะ
Yes.
อันนี้มันมีสั่งมาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดาวปุริมั้ง
เหมือนพานิปุริเลย อ๋อก็ปุริเหมือนกัน
เออ
เป็นปุริเหมือนกัน
ใช่คล้ายๆกัน
โอ้ว้าว
You have to flip the bowl upside down when you have it because all the meat will be inside.
Yep.
The top of the will be
Thank you.
คว่ำลงมาในนี้เลยเหรอ ใช่ไหมเขาเข้าใจถูกใช่ไหม
เขาบอกว่าเวลากินน่ะให้คว่ำลงไปเพราะว่าเนื้อจะอยู่ข้างใต้จะได้กลับไปอยู่ข้างบน
มันเบิ่มลงมาในนี้ เดี๋ยวจะอยู่ข้างใต้ โอเค ขอเริ่มจากนี้ก่อนนะ งงเลย คือเหมือนพานิปุริโอ้ยทำสีสวยมากเลยอ่ะ
อ่ะกินช้าเดี๋ยวมันไม่กรอบ
อู้ เออ ไม่แปลกใจเลย เราก็ใช้มือเฉยเลยเหมือนกัน <laughs> ข้างในจะเป็นโยเฮ้ยหอม
โยเกิร์ตปะ
เหมือนข้างในเป็นเหมือน โยเกิร์ตสีเหมือนอะโวคาโดเลยว่ะ อืม
มันคืออะไรอ่ะ
อืมมันเสิร์ฟที่ใหญ่มาก มันออกเปรี้ยวๆอ่ะเปรี้ยว คำมันใหญ่มาก มันเปรี้ยว
เหมือน passion fruit เลย
เออคล้ายๆมั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ passion fruit
เอ้ยอันนี้อร่อยกว่าที่นู่นอ่ะ
อร่อยกว่า อร่อยกว่ารสชาติคนละแบบ เฮ้ย คือจะคาวจะหวานก็แบ่งไม่ออก มันไม่รู้มันคาวหรือมันหวานอ่ะแต่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรเมนูเนี้ย พานิปุริถ้าคนชอบก็ชอบเลย ถ้าไม่ชอบก็จะแบบ หยีอ่ะ อู้
อาหารมาเร็วมาก
ขออีกคำก่อนมาอาหารมาเร็ว อืม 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 ว้าว กรอบๆโยเกิร์ตเยอะๆคนที่กินโยเกิร์ตเปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะ เนี่ยลองดูตรงนี้ ดู ไม่ตรงข้างล่างกับข้างบนไม่เหมือนกัน ข้างล่างจะเป็นโยเกิร์ต ไม่ชอบนะหนึ่ง <laughs> อืม ตื่นเต้นกับเมนูนี้ เมื่อกี้พอเขามาเสิร์ฟเขาบอกเลยว่า อยู่ต้องคว่ำข้าวไปเลยนะ คว่ำข้าวไปในถาดก็เลยตกใจว่าอ๋อที่มาทั้งถาดแล้วมีข้าววางนี่คืออะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน ข้าวสวยมากเลยอะข้าวอะไรนะ บาสมาติ
บาสมา
นะ หอมว่ะ เอานะ หนึ่ง สองสามมึงไงวะ
พร้อมเลย
อุ้ยจุ๊บ เฮ้ยอย่า
อ๋อน่ากินมากเลยอ่ะ ทำไมฉันต้องตื่นเต้นกับทุกจานที่มาวาง <laughs> ไม่ได้อะเนี่ย
ต้องเขาต้องเคาะ
เออนั่นน่ะสิ เจ๋งมากอ่ะ โอ้เกิดเลยจ้า
อันนี้ที่เราสั่งมาเป็นไก่ มันมีทั้ง vegetarian ก็มี
เหรอ
มีแกะมีเนื้อ
แต่ไก่เป็นชิ้นนะมีแกะมีเนื้อ
อืม
วันนี้แกะมีเนื้อเขาบอกเมนูนี้ดังมากดังมากหอมมาก
หอมมาก
เจ๋งเลย สวยปะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เป็นไงข้าว
ข้าวก็มีรสชาติมาอยู่แล้วยังไม่ทันคลุกเลยข้าวมีรสชาติมาอยู่แล้วแต่ซอสเนี่ยเขาไม่รู้ว่าซอสมันคือซอสอะไร ใส่อินเดียกินอยู่นะ อันนี้ซอสถั่ว นวลๆอันนี้เป็นอะไรวะโยเกิร์ตเหรอ อ่ะอันนี้โยเกิร์ต ใส่สองซอสรสชาติต่างกันเลย
ไม่ใช่
แต่ข้าวมันนัวอยู่แล้ว
กินด้วยได้ไหม
ของเด็ดเลยอันนี้ลุยเลยลูก ของเด็ดเลยคืออันนี้ ข้าวอินเดียจะเป็นข้าวเส้นยาวๆนะแต่นุ่มมากเลยไม่แข็งโอ้ อย่างนั้นล่ะ
อืม
ถึงก็คือทั้งคู่เลยเหรอ
โอ้ยมี
จริงเหรอ
เอ้ย
เผ็ดเหรอก็ไม่ต้องบอกก่อนว่า chicken biryani มี 2เมนูมันมี chicken ธรรมดากับ
Special อืม
chicken 65 chicken 75คือตัวเผ็ด
อือหือ
ขนาดนั้นเลยเหรอ จริงวะเนี่ยหลอกกันมะเนี่ย จริงเหรอ
ไม่แปลกใจเลยที่อยู่ในทุกโต๊ะ เนี่ยเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน
มันเผ็ดมากไหมอ่ะ
เห็นไหมมาก
มันมีกระดูกปะ
ไม่มีอารมณ์ข้าวคลุกน้ำพริก เออจริง แม่งเอ้ย
อืม
ยังเด็ด
อืม อร่อยอ่ะ
เด็ดจริง
ทำไมแถวบ้านมันมีอย่างงี้วะ
<laughs> ยังคือ ไม่คิดเลยว่าอาหารอินเดียมันจะอร่อยขนาดนี้ ดูดิ อันนี้เมนูของร้านเลยนะชื่อตรงเดียวกับชื่อร้านเลยโดซ่า โดซ่ามันคือเขาจะเป็นแป้งกรอบๆข้างในมีอะไรวะ
ไม่มีอะไร
เป็นแป้งเป็น plain เลย และที่เนี่ยเขาเด็ดตรงไหนป่ะ เขาให้ซอสมาทั้งหมด8อย่างอะถ้าไปขอกินจากสีสันแล้วก่อนแล้วกันนะ เคอรี่ อันนี้เคอรี่ อันนี้จะเป็นไก่เหรอ
มันคืออะไรให้ทาย
อันนี้ถ้าเผ็ดออกมานะ จะเป็นคั่วกลิ้ง
มันคืออะไรให้ทาย
ไม่รู้ถั่ว ไก่อะไรวะ
เอาเซนชิมสิลูก
ไม่ใช่ มันคืออะไรวะ
ใช่เหรอ แล้วกันนะ
เนื่องด้วยว่าเขาอ่านรีวิวมาแล้วเขาเลยรู้ว่าแต่ละซอสมันคืออะไรบ้าง
อ่าฮะ หอมนะ แต่ลมไม่จัดนะ
แกะ
อะไรวะ
ชีส
ชีส
มันคือชีสพเนียร์พเนียร์จะเป็นอาหารที่คนอินเดียใช้ทำ
อ๋อเหรอ
vegetarian เยอะมันเป็นชีส
ถ้างั้นเราไล่ไปทีละซอส อันต่อไป นี่ เป็นอะไรกันโอ้ย แกงพะแนง อะไรวะเนี่ย
หยิบช้า
โอ้โห
ๆอร่อยอีกแล้ว
พะแนง แต่มันออกกลิ่นเหมือนพะแนงแต่ออกเค็ม
เอาช้อนตัก แต่กลิ่นไม่แรงนะบอกเลย
อันนี้กะหรี่ถั่ว กะหรี่ถั่ว เดาเลย สีนี้ของไออาหารอินเดีย
ใช่ดาว
อันนี้ที่แกกินประจำ อันนี้จะเป็น ginger
ใช่
อ่ะดูใน YouTube มาเหมือนกัน
<laughs>
อันนี้ดูใน YouTube มาเหมือนกัน อันนี้เป็นแกงเผ็ด
ใช่อันนี้จะเผ็ด
เฮ้ย เผ็ดเปรี้ยวแต่เย็นว่ะ
อร่อยไหม
อันนี้ก็น่าเหมือนโยเกิร์ตอ่ะ
เปรี้ยวจี๊ด
อันนี้อ่ะ
อืม
อันเนี้ย วาซาบิวะไม่ใช่
ไม่ใช่
อาหารอินเดียอะไรมีวาซาบิวะ
เฮ้ยมันข้นๆว่ะป๊า
ข้นมาก
โยเกิร์ต
ไม่ใช่ อันนี้เป็นถั่วกับ
แหมสมกับเป็นเชฟจริงๆเลยนะคะมัน peanut sauce ค่ะเก่งมาก
อันนี้ผ่านเลย ฝั่งนี้วะ
เอาไหนลองอันนี้
กินหมดแล้วครับเชฟ <laughs> ถามเหมือนเรามาลองอู้อย่างเดียว
อร่อย
มันคืออะไรคะ
อร่อย
มัสมั่น
มัสมั่นมัทีพะแนงอันนี้มัสมั่น
เออ ไม่กะเพราประมาณ
คั่วกลิ้ง
ไม่ประมาณครับ
น้ำตก
เออใช่จะว่าน้ำตกก็ได้นะเหมือนน้ำตกหมูน้ำตกเนื้อ ใส่ข้าวคั่วจบเลยน้ำตก
โอ้โห
อร่อยอร่อย ซอสสุดท้าย
อันนี้ง่าย
pumpkin
ความกินบ้าเลยเหรอ
potato
โปเตโต้
เออ potato นี่เหมือนจะออกหวานเลย
ไม่
mashed potato จริงๆอันนี้ธรรมดา คือซีกขวาเนี่ยนะ
จัดจ้าน
เด็ด ทุกตัวจัดจ้าน ร้านนี้บอกเลย อร่อย อร่อยกินได้ ถ้างั้นเราขอกินก่อนเผื่อไปดูร้านอื่นอีก
อย่าพึ่ง
อะไรอ่ะ มาไงอ่ะ ฮะ Mango lassi คือ
ลัสซี่เป็นเหมือนโยเกิร์ตปั่น
อย่าบอกนะ โยเกิร์ตมะม่วง
ใช่
ไม่มีมาซาลาใช่ไหมที่เหมือนดูใน YouTube อินเดียอะไรเงี้ย
ไม่มี ไม่มี
เหมือนไออันเนี้ย แม่งไปใส่อยู่ในพานิปุริ อันนี้ปุริเขามีอันนี้มาฮะจริง ๆ แล้วเหมือนไออันนั้นนะอยู่ในนี้ แล้วกินนี้เข้ามาอ่ะ อ๋อต่อเนี้ย โคตรเข้าเลยอ่ะ
นี่ยังไม่จบ
อร่อยจริง
อร่อยไหม
โคตรอร่อยอ่ะ นี่ขนาดร้านอันดับสองนะ หรือว่าอันดับสองเพราะว่ามันมีเนื้อวะ
เอออาจเป็นไปได้เพราะว่า
อันนี้คือแค่สงสัยนะเพราะอันเนี้ย
คนอินเดีย
ติด top 2
จำนวนมากเป็นมังสวิรัติ
เป็น vegetarian ใช่ไหม
งั้นเราไปลองร้านที่หนึ่งดีกว่าไหม
เราเดินไปดูกันว่าร้านที่หนึ่งคนเยอะไหมคือเมื่อกี้อันเมื่อกี้ที่เรากินกันอ่ะ มันอยู่แค่50 ดอลลาร์เองนะ เท่ากับเสิร์ฟหนึ่งข้าวจานโบใหญ่ๆอ่ะ20แล้วก็ไอ้ที่เป็น
โดซ่า
โดซ่าโดซ่าน่าแค่18 ดอลลาร์นะ ถือว่าราคาดีเลยแหละ
แล้วมีลัสซี่อีก
ราคาดีมาก
ยืนกินหน้าร้านสนใจปะตอนนี้ปุริเก้ารส
อันนี้ปริก้ารสเมื่อกี้กินรสเดียวยังอร่อยเลยนะ แต่ว่าถ้ามันรสละ10 ชิ้นก็ไม่ไหวนะ มันจะอิ่มแล้วนะ เอาไว้คราวหน้าเลยกลับมาทำในคลิปต่อไปดีกว่า
เออมาทำ challenge กินปานิปุริเก้ารส
<laughs> รสละชิ้นยังโอเค
รสละชิ้นไง
ถ้ารสละ10 ชิ้นเนี่ย
มันเป็นรสละชิ้น
ตายนะ
แต่ว่ามันจะเป็นซอสไม่เหมือนกัน
ดูดิ คืออาหารอินเดียมันเป็นอาหารที่มีสีสันน่ะ เออพอๆอาหารญี่ปุ่นเลย เฮ้ย
อันนี้
บุฟเฟ่
อันนี้เป็นเนปาล
เนปาลอ่ะ
เนปาลกับ
เออเอ้ยอินเดียกับเนปาลอยู่ด้วยกัน บุฟเฟ่25 ดอลคุ้มปะล่ะ25 ดอลเอาอะไรตรงไหนวะ หรือว่าผักล้วน อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
Coffee.
เอ้ย เฮ้ย
क्या है?
มันคือไอติมเหรอ
อร่อย
อืม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
Both of you come. Nachi come.
คนเยอะมานะ ตอนนี้อยู่กันที่เราบอกว่าร้านอันดับหนึ่งอ่ะ ที่ติด top 2 เนี้ยร้านนี้อันดับหนึ่ง คนเยอะนะ ร้านใหญ่เมื่อกี้เข้าไปดูเมนูมา ของค่อนข้างเยอะ เสียดายอ่ะ แม่งผักอย่างเดียว ผักล้วนอ่ะ เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้ามีอารมณ์กินผักแล้วเดี๋ยวจะพามาให้ดู สำหรับคลิปนี้เรามาถึง EP ที่ 35 แล้ว คนก็ยังดูน้อยอยู่เลยนะ อยากฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe ให้ทีนะ ตามติดตามพวกเรากันหน่อย พวกเราจะได้แบบมีกำลังใจที่จะ ไปกินร้านนู้นร้านนี้ ในซิดนีย์แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า อาหารอะไรจะเป็นอันต่อไป หรือว่าเราจะไปกินอินโด ฟิลิปปินส์ หรือกลับไปไทย เดี๋ยวติดตามกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ